และในวันนี้คุณ DaFuqBoom ก็ได้มีการลงคลิป Skibidi Toilet EP ที่ 76 แบบ Full Episode ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ ปกติคุณบูมจะต้องใช้เวลาทำอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี 2-3 วันแน่ๆ แต่ครั้งนี้ลงมาแบบไวสุดๆเลยนั่นเอง ในเมื่อคุณบูมกล้าลงเราก็กล้าดูกันแบบต่อเนื่องกันไปเลย โดยคลิป reaction คราวที่แล้วเนี่ยมีน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาบอกผมว่าผมควรจะต้องเปิดซับไตเติลภาษาไทยที่คุณบูมได้มีการใส่เข้ามา วันนี้มีการลง EP ที่ 76 ผมจะทำการเปิดซับไตเติลตามคำแนะนำของน้องๆแน่นอนเลยนั่นเองครับ แต่ที่แน่ๆก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไว้ด้วยจะได้มีกำลังใจในการนำคลิป Skibidi Toilet ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ในเมื่อทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนเรามาดู Skibidi Toilet EP ที่ 76 แบบ Full Episode ของคุณบูมกัน มาดูว่าเขาจะมีการเพิ่มฉากลับมากี่ตอนแล้วมันจะไขปมอะไรได้บ้างนะ Astro Toilet โอ้แต่ว่ามันแค่โอ้ ไอตัวนี้ผมโคตรชอบเลยอ่ะ ผมขอเรียกว่าซูเปอร์แมน Toilet ได้ไหม แม่งบินมาแบบอย่างเท่ แกกล้าต่อต้านได้อย่างไร ไอ้พวกสาระ คนทรยศ เราก็พอรู้แหละว่าทำไม แอสโตถึงว่าพวกแบบ Toilet เป็นพวกทรยศ เพราะจริงๆมันเคยเป็นพวกเดียวกันมาก่อนไง ใช่ไหมไอ้ Toilet อู้ แอสโต อันนี้แอสโต Toilet แบบร่างเล็ก ยิ้มฉีกปากพิมพ์ใจ ยังไงอุ้ย มาว่ะ ไม่ผมรู้สึกว่าภาพมันชัดขึ้นหรือเปล่า เอาพวกเดียวกัน เดี๋ยวก่อนเราเป็นพวกเดียวกัน <laughs> เอาวะ ก็ไม่รู้นี่นะ เฮ้ยแต่ผมว่าภาพสวยขึ้น เหมือนเขาแบบว่าไปแบบทำภาพมาให้มันชัดขึ้นหรือเปล่า ยิงเข้าไปหนึ่งดอก แอสโตตัวเล็กมันก็แบบว่าแข็งแกร่งนะ มาดิวะ บอกเลยว่าขอหมัดขอบวยหน่อย มานี่ดิ จิ้มจึกระบิด โดปืนไปอีกหนึ่ง POV camera man ดูดิขนาดแบบมีดแทงหัวมันยังไม่ตุยอ่ะ เกินเบอร์ เวลาของแกหมดแล้ว ตัวนี้เป็นเท่ว่ะใส่ชุดดำด้วย อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราดูกันไปแล้วครับ เราจะแบบ ดูทบทวนกันไปรวมถึงว่ามีฉากใหม่ตรงไหน เราจะไป ดูไปวิเคราะห์กันตรงนั้นนะ โอ้โหอันเนี้ย โคตรเจ๋ง แม่งมาเปิดโล่ barrier ได้ด้วยอ่ะ โคตรชอบ เป็นเหมือนแบบ barrier portable อ่ะ เอาว่ะ ร่างเล็กทำอะไรไม่ได้ร่างใหญ่มันมาแล้วอู้ย บอกเลยว่าโลกเอาไม่อยู่ มาแล้วเฮ้ยมันเหมือนมีไฟอะไรม่วงๆข้างหลังป่ะ เชดโด ใช่ไหม ผมว่าเราต้องจับผิดภาพว่ามันมีอะไรแตกต่างบ้าง อันนี้ดูแบบว่ามีแบบกราฟิกมีเอฟเฟกต์อะไรเข้ามา เอาว่ะแต่มาใหม่แม่งแข็งแรงกว่าเดิมอะ <laughs> เยี่ยมไปเลย มาละ พวกกลุ่มทีวี เศร้าส้อยเหงาหงอย ถอยไป ตัวอย่างที่สำคัญมาก อันนี้แขนด้วนไปอีกหนึ่งคือบาดเจ็บหนักอะ่ะ ผมว่า ซับไทยมันดูแปลแข็งๆไปนิดนึงนะ อะไรอะ รีบย้าย ก่อนที่พวกเขาจะเจอเราอีก ไปวะ ลองมองตรงนั้นสิ นั่นคือทางที่พวกมันจะมา เอาเว้ย ขึ้นรถ โหอันนี้คือแบบแขนด้วนอะ สองข้างอะขึ้นมาเร็ว มีแต่พวกกลุ่มคาเมล่านะมาแล้ว เอาว่ะ Black camera man แม่งเปิดเข้าไปก่อนเลยอะแม่งไม่กลัวเลยอะ วิวแม่งเหมือนคิริโตะ ไอตัวนี้มันน่าจะเป็นแบบกิสแอตโต toilet ถ้าให้ผมเดา ผมว่าน่าจะใช่ เอาวะ เอาวะไอ้นี่มันมาจากไหนไม่รู้ เนี่ยกิสแน่นอนคือตัวมันเล็กมากเว้ย เนี่ยไอ้แสงสีเขียวๆเขาบอกว่ามันคือเก้าอี้ของคุณบูมเว้ย ผมก็ยังแบบ ไม่ได้แบบดูชัดๆว่าใช่หรือเปล่าแต่แสงมันสีเขียวมันคือแสงของคุณบูมอะ มาว่ะมันล้อไปแล้วโอ้ย โดนแบบเต็มกราฟ ใจแอส skibidi toilet ถึงกับร่วงอะ โหแล้วคือแบบ แอสโตแม่งคือร้องไปหมดอะโหแล้วมีไฟขึ้นด้วย เอาว่ะสะพานพัง อย่าบอกว่าตัดฉากใหม่นะ ใช่ไหม มาว่ะเบลอๆนิดนึงโอ้โห มีการเปลี่ยนกราฟิกอยู่จริงๆ ไอตัวนี้แม่งเท่ว่ะอย่างกับนินจา เอาแล้วไง แม่งอย่างเยอะแล้วแต่ละร่างแม่งไม่เหมือนกันเลยนะไอพวกแอสโตอ่ะนี่ผมก็ชอบไอตัวนี้เลย ไอตัว mutant ตัวเนี้ย ดูมันยิ้มพิมพ์ใจ ไอ mutant ที่อยู่ข้างล่างอ่ะ คอยดูนะ ไม่เอาแล้วยอมยิงกูเลย <laughs> นี่เอาว่ะ Duchess Astro Toilet เฮ้ยแต่สวยนะ โมเดลโคตรสวยผมโคตรชอบ เหยียบยังไงล่ะโดนดึงไปแล้วน่ะ มาว่ะ ได้เวลา เหมือนเขาจะเพิ่ม เอฟเฟกต์ให้ดัชเชียนหรือเปล่า ยังไงแม่สาวคนสวย โดนดูดไปฉากนี้ที่ทุกคนฮือฮา น้องสาวคนสวยเอากล้วยไปกินไหมจ๊ะหนึ่งหวี <laughs> ฉากนี้ ที่น้ำมันแตกกระจาย เอ้ยไม่มีน้ำแตกอย่างที่เห็นแล้วนะ คุณไม่สามารถทำอะไรได้ มานี่สินะโง่อันนี้ก็บุโอ้ คือน่ากลัวมากอ่ะ คือร่างนี้น่ากลัวเว้ย ไม่เหมือน part two เลย แต่พอกลับเป็นร่างปกติคือน่ารักนะ มีคนขัดขวางการสื่อสารของเรา โดยที่ไล่ล่า titan หายตัวไป เธอแน่ใจนะว่าต้องการเข้าร่วม ฉันไม่พลาดอยู่แล้วแหละ งั้นก็เดินตามแผนเดิม มันมีแผนที่ล้ำลึกว่ะ นี่กระพริบตายด้วย คือน่ารักอ่ะคือสวยอ่ะคือสวยเลย critical damage เอาแล้วไงเกิดความเสียหายอย่างหนักนะ ยังไม่เจอฉากใหม่เลยนะรู้จะมีต่อจากนี้ นี่ไง Camera Offline ทุกอย่างได้เป็นความลับเกี่ยวกับคุณบูม Black Camera Woman วิเคราะห์เรื่องนี้อย่างละเอียด เอาดีไอทีวี ยังไงดิ จะเอาไงเอากล้วยไปกินไหม ปากดีเหรอทีวี และพวกแกจะต้องเสียใจ เสียใจอะไรจะเอาป่ะ ไม่เห็นกลัวเลย เอาวะ คิริโตะคนใหม่จะเป็นผู้หญิงคนนี้นี่แหละเชดเอาเรื่อง โอ้ยจบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ Skibidi Toilet EP ที่ 76 แบบ Full Episode จากช่องคุณ DaFuqBoom ผมรู้สึกว่าทางด้านของคุณบูมเนี่ยมีการใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนฉากต่างๆ มากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ Strider Cameraman ปรากฏตัว หรือแม้แต่ตอนที่แม่สาวสวยดัชเชียสแอสโตทอยเลตทำการโจมตี ก็มีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างไปจากตอน part 2ค่อนข้างมากเลยนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เรารู้กันครับเมื่อมีการรวม EP ก็จะมีการสอดแทรกทางด้านของฉากใหม่เข้ามาด้วย โดยจะเป็นเหตุการณ์ที่พวกหัวกล้องดูจอ POV Cameraman ในสนามรบอยู่ฮะ และเมื่อสัญญาณออฟไลน์ไป ทุกคนก็หันไปที่TV Man ที่เอาซากศัตรูมาให้กลุ่มคาเมล่าทำการวิเคราะห์แถมยังมีการสั่งอีกด้วยนะฮะว่าให้ทำการวิเคราะห์แบบละเอียด ซึ่งมันก็ทำให้คนหัวกล้องหลายคนไม่พอใจในความปากแซบของ TV Man ตั้งแต่ part 2แล้วตอนนี้ยังมาสั่งให้ทำนู่นทำนี่อีก ก็เลยเอาข้าวของปาใส่ TV Man แถมยังแจกกล้วยให้กินไปอีก เราก็ไม่รู้ละฮะว่าต่อจากนี้ไป พวกเขาทั้งสองกลุ่มจะเป็นยังไงกันต่อ แล้วภาพก็ตัดไปที่ Camera Woman ที่ตอนนี้เธอยังโกรธและรอเวลาแก้แค้นให้กับคิริโตะอยู่นั่นเองฮะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องมารอดูกันต่อครับว่ากลุ่มหัวกล้องกับกลุ่มหัวทีวีจะตีกันจริง ๆ หรือเปล่านั่นเองครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฮะน้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนมีทฤษฎีอะไร สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนั่นเอง คลิปนี้มาเร็วไปเร็วแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye สวัสดีครับ